แจ้งข่าวเช้าวันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคม 67 ครับ วันนี้เงินเข้าแล้วครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ และเงินอุดหนุนบุตร อัตราปกติ 600 ถึง 1,000 บาท เข้าเร็วกว่ากำหนดนะครับ เนื่องในว่าวันพรุ่งนี้ 10 พฤษภาคม 67 ตรงกับวันหยุดวันพืชมงคลครับผม แล้วก็มาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับความคืบหน้าของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ท่านใดที่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 มีนาคม 67 จะหมดสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ผู้ลงทะเบียนต้องอายุ 16 ปีขึ้นไป ก็คือต้องเกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2551 นะครับผม ส่วนการลงทะเบียนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุ ต้องยื่นลงทะเบียนกับพม.จังหวัดภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 67 นี้เท่านั้นนะครับ รายละเอียดติดตามรับชมได้พร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เงินเข้าแล้วครับสำหรับการโอนเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรในอัตราปกติ ถ้าเป็นเบี้ยผู้สูงอายุก็จะได้รับอยู่ที่ 600 ถึง 1,000 บาท ตามช่วงอายุครับ ส่วนถ้าเป็นเบี้ยผู้พิการก็รับที่ 800 บาทนะครับ ถ้าอายุไม่เกิน 80 ปีบริบูรณ์จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม ส่วนเงินอุดหนุนบุตรก็รับที่ 600 บาทเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดได้รับเงินหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเป็นโอนผ่านบัญชีธนาคารก็จะได้รับประมาณตี 2ตี 3นะครับ แต่ถ้าเป็นรับเป็นเงินสดก็รอทางเทศบาลอบตหรือว่าเขตของท่านจ่ายเป็นเงินสดนะครับ ผมก็หลายหน่วยงานก็ที่มีการจ่ายเงินหลายเทศบาลก็แจ้งข่าวกันทางเพจกันแล้วบ้างแล้วก็ติดตามกันได้คนที่รับเป็นเงินสดนะครับ ถ้าเป็นบัญชีธนาคารก็เงินเข้าไม่เข้าอย่างไรก็บอกกันได้ที่ใต้คลิปครับผม ส่วนการจะปรับเพิ่มให้เป็นเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการแบบถ้วนหน้า 1,000 บาททุกคนนั้น อันนี้ก็ต้องรอการประชุมกันก่อน เบื้องต้นนั้นต้องรอทางพม.เสนอกับที่ประชุมครม.อีกครั้งครับผมว่าจะอนุมัติหรือไม่ต่อไปอย่างไรครับ ข่าวต่อไปเกี่ยวกับความคืบหน้าของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ ก็มีเงื่อนไขออกมาชัดเจนแล้วก็เพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้ครับ ก็คือต้องมีเงินฝากรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท ซึ่งจะตัดยอดนะครับ ยอดณวันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ ถ้าหากใครมีบัญชีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท ก็จะถูกตัดสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทไปนะครับ หรือ นะครับ ต้องมีครับเงินได้ทั้งปีภาษีที่ผ่านมาต้องไม่เกิน 840,000 บาท ในปีภาษี 66 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ถ้ามีเงินภาษีเงินได้นะครับ เกิน 840,000 บาท ในปีภาษี 66 อันนี้ก็จะถูกตัดสิทธิ์เช่นเดียวกันครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีเงินฝากเกิน 500,000 หรือมีเงินได้ปีภาษี 66 เกิน 840,000 บาท อันนี้ก็จะถูกตัดสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทไปนะครับ ส่วนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นั้นต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเป็นคนไทยนะครับ ซึ่งจะต้องอายุครบ 16 ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 หรือต้องเกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2551 นะครับ ท่านถึงจะมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะครับผม ส่วนการใช้จ่ายก็มีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เราอาจจะมีการใช้ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐนะครับผม อันนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะใช้แอปทางรัฐกันอยู่ ก็โหลดไว้ใช้งานกันได้ไม่มีปัญหาสำหรับแอปทางรัฐ มีประโยชน์ในการตรวจสอบข้อมูลนะครับของเราเลยทีเดียวครับผม แล้วก็ผู้ที่ไม่มีมือถือนะครับ ก็ยังไม่ต้องกังวล ก็ให้รอประกาศกันก่อนว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีมือถือ จะทำอย่างไรสำหรับการใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ก็ติดตามข่าวกันได้นะครับ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะรีบแจ้งข่าวสารให้ทราบโดยทั่วกันครับผม ข่าวต่อไปเกี่ยวกับการลงทะเบียนครอบครัวอุปถัมภ์หรือว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุครับ ลงทะเบียนได้นะครับ ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นกรุงเทพจะเป็นกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ แต่ถ้าว่าอยู่ต่างจังหวัดก็จะเป็นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.จังหวัดนั่นเองนะครับ ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 67 ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 67 ตามวันและเวลาราชการนี้เท่านั้นนะครับ เบื้องต้นอาจจะลองสอบถามไปที่พม.จังหวัดก่อนว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง แล้วก็ของเรานั้นเข้าเกณฑ์หรือไม่ก็สอบถามกันก่อนได้นะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับ โครงการครอบครัวอุปถัมภ์นี้จะรับอยู่ที่ 1,107 รายทั้งประเทศทั่วประเทศครับ ผู้สูงอายุต้องเป็นคนไทยฐานะยากจน แล้วก็มีภาวะพึ่งพิง และต้องอยู่ลำพังคนเดียว หรือไม่มีผู้ดูแล หรือมีผู้ดูแลแต่ผู้ดูแลมีภาวะพึ่งพิงเช่นกันนะครับ เช่นว่างงานพิการไม่มีรายได้เป็นต้นนะครับ ส่วนผู้ดูแลนะครับ ที่จะขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์นั้นต้องเป็นคนไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่ง ใกล้อาณาบริเวณเดียวกันกับผู้สูงอายุ ได้รับความยินยอมจากบุคคลในครอบครัวนะครับ ไม่มีความผิดทางอาญาหรืออยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ ส่วนการช่วยเหลือจะได้รับอยู่ที่ ครอบครัวละ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ของสายด่วนพม.นะครับ 1300 ก็ลองสอบถามกันได้ท่านผู้ชมที่ call center 1300 ครับผม โอเค ก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้กันก่อนครับ เดี๋ยวข่าวเพิ่มเติมต่อไปก็จะมาแจ้งข่าวสารให้ทราบกันอีกทีนะครับผมท่านผู้ชมที่ อยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าหากต้องการแจ้งข่าวสารหรือว่าต้องการคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มิจฉาชีพยังคงระบาดกันอยู่ท่านผู้ชมโดยเฉพาะการโทรหลอกนะครับ ทางมือถือหลอกให้แอดไลน์หลอกให้อัปเดตข้อมูลส่วนตัวนะครับ หลอกขอข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็ถ้าหากใครต้องการแจ้งข่าวสารก็แจ้งกันได้ที่ใต้คลิปครับผม โอเค ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วย ท่านใดที่ต้องการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมก็ ตรวจสอบกันได้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ .com ก็จะมีข้อมูลต่างๆมากมายนะครับ ก็ไปดูกันได้ท่านผู้ชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ